งามแล้วครับแปลงผักครับมื้อนี้เรามีการพัฒนาแปลงผักเราเกิดขึ้นครับ
ว่านานขนาด
เชฟทุนเรา
ว่านานแม่ด่าด่าคอยเลยกูหาอย่างหยังเลย หาอย่างหยังเลยท่านเฮ็ดแล้วท่าน ไปเฮ็ดผู้นึงเฮ็ดเอกสารแล้วผู้นึงมาตั้งผู้นึงมาหาเห็นผู้นึงเฮ็ดหาเพิ่นบ่เห็นผู้นึงเฮ็ดเอกสาร
พัฒนาครับกำลังงามครับพี่น้อง มาก็สิเป็นปลาบักพริกครับเข้าไปครับ
ฮะ
ปลาบักพริกครับ ทักทาย เอฟ ซี นะครับ เอ้ย หัวเป็ดครับพี่น้อง มื้อนี้ได้หยังกินครับมื้อนี้ครับเชฟบี้ครับ
อันนี้ พะโล้เป็ดกับซั่วไก่
ปลาซั่วไก่ครับพี่น้อง
ไก่บ้าน
ไก่บ้านนี่ต่างหากครับ
ต้มแล้วมาสีก
อืม ต้มไปเปื่อยแล้วก็สีกออกเอาแต่เนื้อเลยแม่นบ่ครับนี่
แม่นครับ กระดูกบ่เอา
โอ้บ่บ่ฟักวันเถาะ
บ่ครับสีก
โอ้
ต้มเปื่อยๆแล้วสีกเลย
อืม
เพราะถ้าใส่กระดูกผมยำบ่ได้ เพราะว่าผมบ่มีแข้ว
<laughs> ติดตามกันต่อไปครับ
ไทยได้สัตว์สงวนสิจับดิ
ฮะ
สัตว์สงวนได้กับความกับเมีย
โอ้โอ้ครับครับครับ
ประมูลกันเริ่มตั้งแต่หมื่นห้า
ได้แล้วครับซั่วไก่ครับ
ขายละแม่วะเนี่ย ไหนผมเป็น
เออเอา
โอ้ยของ
ซั่วไก่ตำหุ่ง
ของอายบอกว่าได้เว้ย
ลาบเป็ดครับพี่น้อง
อืม แต่ว่าของผู้เฒ่าเว้ย
เต็มหม้อครับ
บ่แม่นดอก
โอ้ยเต้น
เขียครับ
บ่เดี๋ยวนี้เพิ่นฟังราคา อัน
ฟังหยัง
เดี๋ยว
จัดไปครับ
กันหน้าแล้วก็
นี้เพิ่น
อืมแซ่บตัว
ผู้เขาอัน อยากเข้าไปอบจ.สิเสีย
เนาะ
เจ็ดแปดแสนเขาก็อยากเข้าไปอยู่อบจ.เงินมันหลาย
อิหยัง
ฝากคิดนี่เลย
มันก็บ่ไป
อืม
ฝากเด้อ
เอาลงทุน ผมพ่อเราได้ดิ
คือเขา
มันมักอยู่แบบหลบๆซ่อนๆ
คือเขาบอกมัน
อืมสิวางนั่นล่ะ
มาแม่หมองดิมขอมาขอมาครับ
บ่ บ่ว่า
เขาสืบประวัติแล้วว่ามันเป็นจั่งใดมาจั่งใดเนาะ อืม
มาแม่รัดรัด มาแม่น้อง อยู่ไสล่ะคน
คุณ
มามามันลาแล้วบ่ายสองกว่าแล้ว
เอาเอาอีหยังล่ะบัดนี้
สองไปฝากพี่จ้า
โอ้ โอ้
ตั้งเป็นแล้วแต่
บ่ายสองพี่น้อง
อันเก่าออกแล้วกัน
อืม
ไม่บุญ โอ้สูงสมองหน่อยเดียว
กันแล้ว มันบ่ถือมันวันลูกกันเด้อน่ะ อยู่ร่วมกันบ่ได้นะอีรวยเมียนหน่อยอย่างเดียวเด้อ
เนาะเอาแม่กับลูกมันให้กันวะ
บ่มันบ่แม่นลูกมันเด้
มันวันแม่กับลูกเนี่ย
อืมอืม
ต้องจักมึง จักกันหรอจักกันหรอ ลูกคนละปอแล้วแม่
จักลูกฟัง
หาลูกมาอยู่ดิมเด้อ
ดิมมาไหมดิม
โอ้เสียบหลอดล็อกมาเสียบเราตรงนี้
ใครอยู่เขาบ่ให้เฮาไป อัน
ไปโรงเรียน
เฮ็ดเฮ็ดสนาม
ไปโรงเรียนไปวัดแล้วสอกถวงเอาอีกอะ
สุกยี่สิบเจ็ด
ถือสอกถวงเทื่อนึงเจ็บตายวะ
เด็กเนี้ยดูไทยเดี๋ยวแล้ว
สกัดดาวรุ่งขนาดเลย
หมอเพิ่นเพิ่นเล่นหนักเลยคู่
อืมหนักเยอะ
ก็ต่ำมาขึ้นเรา บักย้ำไปเจ้าลุกขึ้นสวนบ่ได้รถ
อืม
เขา
ตันบักแง่ตันไงก็มัวมันเนาะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เตะก็ตำรวจปีนั่นหน่วยเออก็ใส่บักยางแห้งหมดแล้วมัน ตีตำรวจยังมันเขาทั้งตำรวจด้วยไหม
อืม
แห้งเลย
อืม
กล้าเขาใกล้ไฟว่าหมดแล้ว
เมียนมันเมียนมันหลดตำรวจ มือเจ้า
สมควร
ราชการนี่
มันท่านถือกฎหมายท่านได้ผ่านอยู่แม่อยู่ในสภาพไหม
ทานแล้วสร้างนะ
เขาขายได้ได้เลยเหรอ
ผ่านได้เพราะเราบอกว่าท่านผ่านอยู่
แต่ว่าพานมันก็เสีย
เ
อันตัวขาวๆนี่เป็นนั่นแล่นหน้าแล่นหลังวะเนาะมันตัดหน้าตัดหลังมา
บางอย่างคือว่าตอนนี้ซาถือกฎหมายร้อยเปอร์เซ็นต์
มันยังยาสูบไปหลวงพี่จะไปสูบที่ไหนโรงพยาบาลจะจับสองพันเด้
แม่น
แม่น
อีด้วย
แค่มันมีกฎกติกามันคือห้าม
อย่าเปิดอย่าเปิดเผยไปนั่นนี่นั่นนั่นมันนี่
มันบ่กวน
อาจารย์เขาคนจ้าเจร
จาไปหมา
สองสามตัน
ว่ามันลูก
ผ่านดันตำรวจเขาจับตัว ก็นั่นปลูกน้ำมันสิเขาก็จับตัว
เขาขายออนไลน์ได้หมดเนาะ
ตัวละสองหมื่น
ว่าแต่อันเห็นมาซุ่มจิตคุกมันมาเขายังอัน ให้ให้บ่มีคดีมาซุ่มชาย
จับเอาของกลางขึ้น
แม่น
ของกลางมาแล้วเงินก็ให้ขึ้น
รักทรัพย์ที่ยึดไปขึ้นหมดเลย
บักเอาเห็นเทื่อนึงบักอันนึงคนมาแต่ทางนครพนมมัน
เรียงด้าน
สิบล้อรถสิบล้อนึงเอาเอาไส้ถมข้างหน้าแม่มีแต่ซ่ามีแต่ซ่าแม่
ผมผมมีเสียงอยู่
มันก็ได้ขึ้นมันมันสร้างกำแพงเฮือนหมดเลยพวก
สร้างถือกฎหมายแล้ว